สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่อง YouTube แอดทอนครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้เวลามานะครับจับคู่ชุดสรุปล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ล่างงวดนี้นะครับ ห้าชุดนะครับ ทั้ง ทั้งสรุปทั้งชุดเต็มก็ได้แค่ห้าชุดนะฮะสมาชิกตัวเลขน้อยนะครับงวดนี้ล่างนะครับแล้วก็จับ ตัวเดียว จับเด่นล่างตัวเดียวโดดๆเลยงวดนี้นะครับ ครับ ก็ตามสูตรนี้เลยวิ่งล่างนะครับกับอีกหลายๆสูตรที่ชนกันตัวนี้สูตรนี้สูตรเดียว เท่านั้นล่างงวดนี้ นะครับ พร้อมกับจับคู่ชุดสรุปล่างพร้อมตัวเจาะเด่นล่างให้ในคลิปนี้ใครที่รอชุดสรุปประจำช่องแอดทอง นะครับนักคำนวณสรุปล่างนะครับก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะสมาชิกนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ อ่ะสำหรับ นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาดูนะครับเข้ามาติดตามช่องแอดทอนนักคำนวณก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันนะวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจับ คู่สรุปให้นะครับ อ่ะ วิ่งล่างงวดแรกสูตรได้เลขศูนย์ฮะพอดอกศูนย์เก้า ได้ทุกหลักนะครับ ศูนย์ ครับ มาที่ หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขสี่ครับพอดอกสี่สาม สี่ ก็มาที่หลักสิบล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่สองครับถูกงวดที่สอง อ่ะมาต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกเจ็ดเก้าครับ เก้าก็มาที่หลัก หน่วยล่างถูกเป็นงวดที่ สามนะถูกงวดที่สาม เอางวดที่สี่ นะครับ งวดที่สี่วิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับมาได้ทุกหลักสูตรได้เลขเจ็ดพนออกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ด ก็มาที่หลัก สิบล่าง มาหลักสิบล่าง เอางวดต่อมาฮะสูตรได้เลขศูนย์ตัวเดียวฮะวิ่งล่างพนออกเก้าศูนย์ศูนย์นะครับก็มาที่ นะหลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับถูกงวดที่ห้า เอางวดที่หกงวดที่ผ่านมานะครับสมาชิกนะงวดที่หกงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ พอดอกเจ็ดเก้า เจ็ดก็มาที่หลักสิบงวดที่ผ่านมาครับ ถูกเป็นงวดที่หกเดินดีหกงวดนะสำหรับสูตรนี้ นะครับแล้วผมก็จะใช้จริงใน งวดนี้เป็นเลขเด่นวิ่งลากตัวเดียวตามสูตรนี้เลยนะสมาชิกนะ อ่ะนี่ฮะ สูตรวิธีคิดวิธีทำสมาชิกแคปสูตรไปได้เลยนะครับ <coughs> ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณตามนี้เลย ชอบค่อยจัดขัดก็มองผ่านนะครับไม่มีอะไรมากมายนะตามสูตรนะครับ วิธีทำนำหลักแสน นะครับวิธีทำนำหลักแสนนะครับบวกกันสามครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักสิบสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง อาบวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่นะครับอาบวกกันดูฮะเก้าเก้าลงท้ายเลขแปด นะครับแปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด บวกเก้าครับ เจ็ด บวก เก้าลงท้ายด้วยเลขหกครับหกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับลงท้ายเลขห้าอ่ะวันนี้ผมให้เด่นล่างตัวเดียวห้าฮะ มาไม่มาไม่รู้นะฮะวัดดวงกันไปเลยนะสมาชิกนะ นะเพราะสูตรมันชนกันที่เลขห้าเยอะจริงๆนะก็ ใครที่ชอบเลขห้ามันผมก็จัดไปฮะถูกผิดอย่าด่าผมก็แล้วกันนะครับเพราะผมทำตามสูตรนะสมาชิกนะ นะครับถ้าถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกก็กราบขอโทษขออภัย นะครับ คิดคำนวณตามสูตรพูดง่ายๆนะสมาชิกนะคิดคำนวณตามสูตร นะครับมาไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่รู้ว่าหัวจะออกตัวไหนก็ได้แต่ทำตามสูตรเพราะว่าสูตรนี้ สูตรนี้มันได้เลขห้าอีกหลายสูตรก็ติดเลขห้าด้วยโดยเฉพาะหลักหน่วยล่างนะครับฉะนั้น นะครับ ฉะนั้นผมก็วางเลขห้าไว้ที่หลักหน่วยล่างตัวเดียวที่ที่ทนๆเลยงวดนี้ นะครับ เลขห้านะครับวางไว้ที่หลักหน่วยล่างนะครับงวดประจำวันที่ สองทับห้าทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะฮะรอลุ้นกันเลขห้า จะมีมาไหม ที่ หลักหน่วยล่างครับผมวางไว้ที่หลักหน่วยล่างแต่ให้เด่นวิ่งล่างนะครับอ่า เดี๋ยวมาจับ คู่กัน แล้วก็ไปเจาะเลขเด่นนะครับ เขียนเด่นล่างไว้ก่อน ครับตัวเด่นล่าง ตัวเด่นล่าง จับคู่นะครับสมาชิกนะจับคู่ จับคู่นะครับได้ห้าชุดเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ ผมเน้นไปที่เลขห้าที่หลักหน่วยล่างนะครับเน้นไปที่เลขห้าหลักหน่วยล่างนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับก็เอาเลขคู่มาจับใส่นะสมาชิกนะหรือใครคิดว่ามันมานะครับขี้ๆก็เอา เอาหนึ่งเอาสาม เอาห้าเอาเจ็ดเอาเก้ามาจับใส่กับห้าฮะแต่ผมเน้นเลขห้าตัวเดียวงวดนี้นะครับ ผมก็จะจับศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ห้าใช่ไหมอ่าสองห้า ถามใครวะเนี่ย <laughs> ศูนย์ห้าสองห้านะครับแล้วก็ <coughs> หก ห้า นะครับ แปด ห้า นะครับแล้วก็สี่ ห้าหน้าตามนี้เลยนะสมาชิกเนาะห้าชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ห้าชุดนี้ นะครับ ไม่เด่นไม่ดัง ไม่เยอะเกินไปนะสมาชิกนะ ถ้าเลขห้าไม่มีไม่มาก็ ก็ให้เจ้ามือกินไปฮะสมาชิกนะ <laughs> นะครับ นะครับเพราะว่าผมเน้นไปที่เลขห้าตัวเดียวฮะเด่นงวดนี้นะครับ ก็เด่นเลขห้าตัวนี้นะครับ เด่นตัวเดียวไปเลยห้าล่างนะครับใครชอบวัดดวงใครชอบอ่าพูดง่ายๆใครชอบตัวเลขเหมือนผมนะครับก็ ก็จัดไปนะครับ ก็มีศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า ทีนี้ถ้าสมาชิกไม่ชอบอ่าแอปมันน่าจะมาขี้ๆอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็เอาหนึ่ง ห้ามาจับใส่สาม ห้า แล้วก็ห้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้านะครับแต่ผมคิดว่างวดนี้ น่าจะเป็นคู่ขี้ขี้คู่อะไรประมาณนี้นะฮะน่าจะเป็นเลขคู่กับเลขคี่มามามาจับใส่กันนะครับ ตามสูตรนะฮะ อ่า ก็ งวดประจำวันที่ ครับงวดประจำวันที่ สอง ทับห้านะครับ ทับหกเจ็ดห้า ช่องนะครับช่อง YouTube นะครับ แอดทอนครับ นักคำนวณนะครับ อันนี้ก็คือช่อง YouTube ประจำช่อง YouTube ช่องแอดทอนนักคำนวณชุดสรุปล่างเด่นไปที่เลขห้านะสมาชิกนะฟันธงไปเลยผมเน้นไปที่สองห้าฮะ นะครับผมเน้นไปที่สองห้า นะครับ สองห้าสี่ห้า นะครับแล้วก็ศูนย์ห้าสามชุดนี้ ตัวรองก็คือสองชุดนี้ผมเน้นไปที่สามชุดนี้ศูนย์ห้า สองห้าแล้วก็สี่ห้านะครับเด่นวิ่งห้าตัวเดียวเลยอ่ะ ก็ขอให้สมาชิกที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับเฮงๆปังๆทุกๆท่านขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณครับ